สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง Aioon ปากดีนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อย่าลืมใส่หูฟัง ตอนแรกๆทุกคนไม่ได้ยินเพราะว่า เจ๊อะเอ้ยไม่ใช่เราอะไม่ได้พูดตอนแรกๆเรา ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเราไม่ได้พูดนะคะ นะคะ มาเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้เกมน่าสนุกมากเลยอ่ะอุ้ยนี่ไปไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้แหละโอเคโอเค นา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 ขอชิมหนมในหุม แล้วคนรู้จักไอ้ชื่อคนนั้นไหม แฟนคนนั้นอ่ะ ไอ้แฟนคนนั้นอ่ะ ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงนี่คนที่รู้ไม่จริง กับแฟนเขาสิ ฟังเธอเอาไว้ ใครที่มาเธอชอบเฮ้ยชอบมากกว่าใคร เห็นเธอคนเดียวในหัวใจรักเธอคนเดียวตลอดไป สุดที่รักตึ๊ดรึด แป๊บนึงนะเขาใส่หูฟังก่อน ข้างหนึ่ง อุ้ย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคนมาเล่นเกมกันต่อเลยเนาะไป Let's go how are you I am fine thank you and you I am fine I'm fine thank you and you วันนี้เราจะเรียก ทุกวันนี้เราจะพูด แทนเราว่าเจ๊หนึ่งวันนะคะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือล่วงนะคะ หรือว่าไม่สำเร็จนี่เอง นะคะ โอเคทุกคนมาเล่นเกม กันเลยดีกว่านะคะ เธอคนเดียวในหัวใจ สุดที่รัก อุ้ยเขาพิมพ์อะไรทุกคนเขาพิมพ์อะไรอ่ะเราไม่รู้เรื่องเลย เขาพิมพ์กับใครทุกคนเรางง คนไทยงงมาก ใครเก่งอังกฤษมาบอกหน่อยนะ คือเราเก่งอังกฤษมาก ไปไง ไปไง ขออ่านก่อนนะ กระโดดได้สูง อ๋อ เข้าใจแล้ว เฮ้ยตกอ่ะหุยอะไรเนี่ยหงุดหงิดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำวิ่งเร็วจัง ทำไมเมื่อกี้เราวิ่งเร็วจัง เพราะตรงเมื่อกี้หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเราว้ามาตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เหมือนเราว้าไปเลยอ่ะ แล้วนอนเราควรใส่หูฟังก่อน แป๊บนึงนะทุกคน มาทุกคนเล่นกันต่อ อุ้ย4 นาทีเร็วเร็วจังโยอยากใหญ่จดตา เฮ้ยอยากอัดคลิปต่อ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หายไปเมื่อคุณเหยียบมัน อ๋อมีจุด save เหรอ อุ้ยดีอ่ะ ทุกคนลองอ่านตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิ3 2 1อ่าน ถ้าทุกคนอ่านแล้วทุกคนเก่งมากเลยนะ ถ้าทุกคนอ่านแล้วเนี่ย คำเนี้ย ถ้าทุกคนอ่านแล้วทุกคนเก่งมากเลยนะเนี่ย อ่านให้ฟังอีกรอบนี้1 2 3หายไปเมื่อคุณเหยียบมัน เอาใหม่นะทุกคน ทุกคนลองอ่านนะ อ่านสลับกับเรานะ1 2หาย หาย เมื่อ เหยียบ เก่งมาก ใครไม่อ่านเดี๋ยวบุกไปหานะ เปิดกล้องดีไหมวันนี้ เฮ้ยดีใจอ่ะ ถึงจุด save แล้วหรือ อ๋อเป็นเขาวงกตเหรออ๋อเข้าใจแล้วเฮ้ยทางไหนเนี่ย กดปุ่มอะไรนะทุกคนอ่านให้ฟังหน่อยนะ1 2 3เก่งมากลองอ่านดีทีสิเดี๋ยวพี่อ่านไปพร้อมๆกันนะ กดปุ่มเพื่อผ่านอย่างนี้ พอทุกคนอ่านถ้าทุกคนอ่านทุกคนเก่งมากเลย เยี่ยมคือเยี่ยมอ่ะเยี่ยม มาเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่า แป๊บนึงนะ ทางนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ซิกมาซิกมาโบซิกมาโบซิกมาโบ ก็เสียให้ดู ซิกมาโบ ซิกมาซิกมาโบซิกมา อุ้ยตก อุ้ย เมื่อกี้ทำดี ไป ไปเอ้าไม่ได้ คลิปนี้นะคลิปนี้สอนให้อ่านนะคะ สนุกไปด้วยอ่านไปด้วยนะมา1 2อ่านให้ฟังหน่อยค่ะคำนี้ มา แป๊บนึงนะ มา1 2อ่านให้ฟังนะ1 2โอเค เดี๋ยวพี่จะอ่านไปเดี๋ยวเราจะอ่านไปด้วยนะแล้วทุกคนต้องอ่านไปพร้อมๆเรานะ1 2 3ปลอดภัยแหมจะออกไปถูกไหมอ่ะทุกคนคำนี้อ่ะถูกไหม ถูกไหมอ่ะ ถูกไหม อุ้ยทำไมอ่ะ มาทุกคน เดี๋ยวเราปิดทับตรงนี้ก่อนนะเราไม่ให้ดูนะคะเพราะว่า อะไรไม่รู้เดี๋ยวออกก่อน มาทุกคน โอ้โห อุ้ยได้สักทีอะตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ทำไมนะ ไปไงอ่ะอ๋อไปอย่างนั้นเหรอแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ไป อะไรอ่ะโยนถูกแล้วนะทำไมมันหลุดอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนไทยอีก คือตรงไหน เราจะได้ดูเหมือนคนไทยอีก อุ้ยเกิน10 นาทีแล้วอีก1 นาทีพอ ผ่านตรงนี้ปุ๊บจบคลิปเลย มา ใครไม่ได้ยินก็เปิดเสียงดังๆนะ อุ้ยตายแล้ว แล้วก็ขอ จบรายการแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอจบรายการแค่นี้กันเลยดีกว่า bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอเจ้อุ่นขอไปก่อนนะ bye bye บุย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  bye bye บุยบุยบี bye